สวัสดีทุกคน เดี๋ยวจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว <laughs> เรื่องที่ทำงาน วันนี้เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนี่กินอะไรปะสลัด ก็มีอะโวคาโดไข่แล้วก็ผักกาดแก้ว แล้วก็จะใส่ เอ่อ ไอ้ลูกเม็ดมะกอกด้วย เม็ดมะกอกอันนี้มันมันเค็มเลยต้องไปล้างน้ำออกก่อน ซื้อยี่ห้อที่แล้วมา มันอร่อยมากมันออกมันๆแต่มันมีเม็ด อันนี้พวกนี้ไม่มีเม็ด แต่มันเค็มมากมากเลยเนี่ย ใส่ว่าน่ากินนะ อันนี้ก็เป็น vinaigrette ก็เป็นน้ำมันมะกอก แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อย แล้วก็ใส่เอ่อเอ่อ balsam เอ่อ vinegar คือเอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อ องุ่นอะเอ่อน้ำส้มองุ่น จะใส่แล้วก็ราดไป เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บหนึ่งมากินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมันเรื่องอะไร มันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่ามันตลกอะเมื่อวานนี้ เอ่อ เจ้านายสองคนเขามาขอประชุมเขามาเรียกไปประชุมไอ้เราก็ พอเราสังผิดสังเกตตั้งแต่ตอนตอนเช้าเลยใช่ไหมเพราะว่าพี่น้องชาย มาเดินธรรมดาเขาจะไม่มายุ่งอะไรไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไร เราปิดประตูทำงานเขาก็ปล่อยให้เราทำงานเสร็จแล้ว <coughs> เขามาเคาะประตู แล้วว่าอะไรวะต้องการอะไร เพราะว่าธรรมดาเขาเปิดประตูเข้ามาเขาเอาเอากระดาษเอาเอกสารมาวางใส่ใส่เอตะกร้าให้เราใช่ไหมเขาจะไม่พูดอะไร แต่วันนี้เขาเดินเขาวันเมื่อวานนี้เขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็ เขามาหาเรื่องคุยเราก็เอะใจละธรรมดา มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆธรรมดาจะไม่มาคุยอย่างนี้เขาก็คุยไปแล้วก็มองนาฬิกาไปคุยไปมองนาฬิกาไปแบบเหมือนเขาเป็นคนแบบว่าเฮ้ย ต้องรีบนะแต่ว่าต้องพยายามคุยไปสักพักแล้วเขาก็บอกว่าเธอเออเดี๋ยวบ่ายโมงแล้วขอประชุมหน่อยนะ ทั้งพี่ทั้งน้องเขาจะมาประชุมด้วยเขาจะมาประชุมเราก็สงสัยโดนจะโดนด่าอีกแล้วมั้งเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีตวาดแวดแวดแวด <laughs> แล้วเราก็คิดว่าเอ้ยยังไม่เลิกยังยังยังไม่เลิกหือกันอีกเหรอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเราก็เหมือนเคยเห็นไหมบูบูเบอรีนอะ <laughs> เล็บมือออกงี้แล้วเหมือนตัวเม่นเลยไหมเม่นเลยไอ้ไอ้ขนมันเวลามันมันโกรธแล้วมันมันกลัวอะไรเงี้ยเม่นมันจะออกเลยขนมันจะแบบ <laughs> ไอ้เราเหมือนกันรู้ บอกหน้าเหี่ยวหน้างอเลยนะตอนแรกๆก็คุยดีๆพอตอนหลังหน้าหน้าชักงอแล้วบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันนะ แล้วก็พอบ่ายโมง ก็เข้าไปคุยกันตอนแรกก็มันก็ไม่มีอะไรหรอก คือ เขา เขาเห็นเราหน้าหงิกหน้างออะไรประเภทนี้ใช่ไหมแต่เขาไม่ไม่พูดโดยตรงเขารู้เหตุผลเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเหตุผลคืออะไรเขาก็ตะล่อมไปก่อนตอนแรกก็จะมีคนมาตรวจบัญชีปีใช่ไหมเพราะว่ามันครบปีปีที่แล้วปีสองสามก็จะมีคนมาตรวจบัญชีเขาก็ถามเราเออเธอว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือตะล่อมตะล่อมแต่แล้วเราก็ ก็บอกก็มาสิไม่เป็นไรเพราะเขายังอยู่ที่นี่ทุกวันไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็คุยนู่นคุยนี่แล้วก็เมื่อไหร่มันจะเข้าเรื่องสักทีวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วก็เราก็เออ คุยไปสักครึ่งชั่วโมงมาคุยเรื่องส่วนตัวธรรมดาเขาจะเขาจะไม่มายุ่งไม่มาอะไรนะแล้วก็พี่สาวก็ตอนแรกก็นั่งงุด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 แบบ มันก็อะไรวะทำไมมันเกิดเรื่องอะไรทำไมไม่เข้าเรื่องสักทีเราก็นึกว่าเรื่อง คอขาดบาดตายนึกว่าจะจะมาเอ่อว่าอะไรเราเปล่าหรอก เขาจะให้เขาจะขึ้นเงินเดือนให้ <laughs> แต่เขาเขาไม่กล้าพูด ตลกตลกมาก ไอ้เราก็ทำไมวะ ที่ที่เขาจะขึ้นเงินเดือนให้ไม่ใช่แล้วเพราะเขาเห็นเรานั่งอีกนั่งงอตั้งแต่ เราพูดเขาเขาแล้วบอกว่าเออเธอเงินเดือนฉันยังไม่ขึ้นเลยนะ ปีที่แล้วเงินเดือนฉันก็ไม่ขึ้นปีนี้เงินเดือนจะขึ้นไหม แล้วเราก็นั่งอีกนั่งงอมาตั้งแต่ต้นปีนั่นแหละทำไมเขาไม่บอกล่ะบอกเธอเออเธอฉันจะขึ้นเงินเดือนให้เธอนะไอ้อย่างนั้นมันก็ดีอ่ะเขาก็ขึ้นเงินเดือนเขาขึ้นเงินเดือนให้แต่ว่า แต่เราไม่เอาเป็นเงินเดือนไงคือถ้าเป็นเงินเดือนเราก็จ่ายภาษีหมดเราก็เอาเป็นเป็นเก็บเอ่อเป็นเกษียณไปเป็นเงินกองทุนเกษียณของเราอะที่เราเก็บไว้ทุกที่เขาเก็บให้เราทุกเดือนใช่ไหมเราจะไม่เอาเงินเดือนขึ้นเราจะเอาเอาเงินเข้าเกษียณเพราะว่า เอามาตอนนี้มันก็จ่ายภาษีหมดแต่ว่าถ้าเราไปเป็นเอ่อถ้าเกษียณแล้วจะจ่ายภาษีน้อยหน่อยเนาะ น้อยลงหน่อยหนึ่ง นั่นแหละมันก็ไม่มีอะไรหรอก <laughs> อย่ามาก็มาเป็นเรื่องตลกก็ตอนแรกก็เขาแบบเข้ามาแบบว่า อะไรแบบ ตอนแรกก็มาแบบว่าค่อยๆเข้ามาครับน้องชายก็ค่อยๆค่อยๆเข้ามาแบบว่า ค่อยแบบว่าเอ้ยเบี่ยงเข้ามาแล้วก็เห็นแล้วว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็พี่สาวเขาก็ไม่เคยตอนเช้าเขาก็ไม่มองหน้าเลยแล้วเขาก็งุดกุดกุดกุดเนี่ยไอ้เราก็แปลกใจว่ามัน มันเรื่องอะไรทำไมมันมันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างทำไมเขาทำตัวแปลกๆแบบนี้ แหมไม่ใช่อะไรจะขึ้นจะขึ้นเงินเดือนให้เรา <laughs> ไปแล้วทุกคน